สวัสดีครับวันนี้มาดูบอนสวยๆนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ สายพันธุ์นี้ชื่อว่าอิเหนานะครับ ลักษณะของใบนะครับก็เหมือนบอนทั่วไปแต่ว่าจะแทรกด้วยสีขาวเท่านั้นนะครับ ไม่มีสีอื่นเจือปนนะครับแต่ก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับดูครับดูซูมเข้าไปใกล้ มีชมพูนิดนึงนะครับโอ้โหเป็นสีสันนะครับสวยงามมากเลยนะครับ อิเหนานะครับนี่ก็ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เพิ่งโตนะครับเพิ่งได้2ใบเอง นะครับตัวนี้เพิ่งได้2ใบนะครับ นี่ครับสวยมากครับสวยมากครับ อิเหนาครับอิเหนาครับอิเหนา นะครับสวยงามมากนะครับอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับพอดีมีอยู่2ต้นนะครับ อิเหนาสวยๆนะครับดูครับ สะท้อนกับแสงแดดครับ งดงามเหลือเกินนะครับงามเหลือเกินกำลังนิยมเลยนะครับ กำลังนิยมครับดูครับใบใหญ่มาก ประดับตกแต่งนะครับจัดงานต่างๆเตรียมสถานที่ได้นะครับ อิเหนาครับ สุดยอดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันที่อิเหนาใบนี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวังคำเที่ยวไทยครับขอบคุณครับ